สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ยายแอ๋วหัวเถิก พามาเลาะโคกเลาะป่าแล้งๆ แห้งๆ อีกแล้วค่ะนี่ <laughs> มาหาจอบเบิ่ง หาเทื่อมีเห็ด หาเทื่อมีเห็ดหลงออกมาให้ได้เก็บจ้า ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ข่อยว่าสิมาหาเบิ่งอันเห็ดระโงกฝรั่งอีกเด้อจ้าพี่น้องนี่ แต่ว่าคือเป็นจั่งซี้นี่จ้า มาแห้งแท้ ฝนบ่ตกโดนเติบแล้วเด้อพี่น้อง บ่แม่นเป็นเดือนแล้วติจ้า สิเป็นตามีออกให้ข่อยได้เก็บบ่ล่ะมื้อนี้ มีบ่น้อ ข่อยกำลังเหลียวเห็นจ้าพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน มาเบิ่งใกล้ๆ เลยค่ะ สิพาเบิ่ง พี่น้อง ตามที่ข่อยศึกษามานำยูทูบ นำคลิปครูที่เพิ่นสอนเก็บเห็ด หรือว่าอันเว็บไซต์เนาะจ้านี่ เพิ่นว่าถ้าเห็ดอันใดที่เฮาบ่แน่ใจ สิเก็บเพิ่นนั่น ให้ขุดขึ้นมา ให้เบิ่งให้เบิดจ้า นี่ ทั้งใต้จั่งซี้ให้งัดขึ้นมาแบบนี้ เพิ่นว่า แล้วเฮาสิได้ฮู้ว่าข้างล่างเพิ่นเป็นแบบใด อันนี้เห็ดอันนี้ ข่อยสิลองเว้าชื่อภาษาอังกฤษให้ฟังเด้อจ้า จะหัวขวัญข่อยเด้อล่ะ <laughs> คันเอิ้นบ่คือก็ได้ รู้สึกว่าเพิ่นสิเอิ้นว่า Tawny Grisette ว่าซั่น Tawny ติ Tawny Grisette แบบนี้ล่ะค่ะ ข่อยก็เอิ้นตามภาษาข่อยเนาะค่ะพี่น้อง คือว่าล่ะ มันก็บ่แม่นภาษาเกิดข่อย มันก็อยากเว้ายากแหน่ บัดนี้ เดี๋ยวข่อยสิพาเบิ่ง เบิ่งดอกบานเพิ่น ข่อยดึงขึ้นมาบางหั่น นี่จ้ะ เพิ่นว่าลักษณะดอกบาน กิ่วข้างล่างใต้เพิ่นเนี่ยจ้ะ เป็นกิ่วๆ เส้นๆ นั่น เพิ่นก็สิมีหลายหลายกิ่ว แต่ว่าเพิ่นสิบ่ติดกับขาเห็ด เห็นบ่จ้านะ บ่ติดเด้ บ่ติดกับขาเด้ค่ะนะ ไปฮอดหม่องหั้นแล้วสิบ่ติดบ่ลาม แล้วก็หม่องเทิงๆ เพิ่น หม่องข้างๆ เนี่ย โอ้ย หม่องไอ้ขอบๆ ดอกเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้จ้ะนี่ สิเป็นเส้นๆ แบบนี้ เห็ดอันนี้รู้สึกว่าสิมีหลายแบบ สิมีหลายอัน อีกอันหนึ่งนั่นสิออกสีส้ม เพิ่นสิเอิ้นว่าอัน orange ติหือ ถ้าข้อยเอิ้นบ่ผิด สิออกสีส้มๆ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นอันสีส้ม แล้วเพิ่นว่ามันสิมีคู่เหมือนที่กินบ่ได้ คู่เหมือนที่กินบ่ได้นั่นเบิ่งง่าย เพิ่นว่ามันสิมีแบบนี้ มีอัน เขาเอิ้นว่าอิหยังก็เป็นด่าง เป็นกระโปรงทางใต้เนี่ยจ้า แล้วสีเพิ่นสิออกคล้ำๆ กว่านี้ว่าซั่น แต่ว่าถ้าเฮาเก็บอันแบบนี้นี่ คือว่ากินได้ บ่ต้องย้านค่ะ มันบ่มีกระโปรง เพิ่นว่าสังเกตง่าย คือว่าบ่มีกระโปรงใต้ดอกนี่จ้าพี่น้องนี่ อันนี้ข้อยก็ศึกษาก็เรียนมาจากครูในเว็บไซต์ในคลิปอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า คันพ่อแม่พี่น้องคนใดอยากฮู้ ก็อยากฮู้ว่ากินได้บ่ได้ก็ขอให้ศึกษาดีๆ แหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ศึกษานำยายแอ๋วหัวเถิกผู้เดียวนี่มันก็บ่แน่นอน เพราะว่าข้อยก็ศึกษามาอีกเทื่อหนึ่งหลายอย่างหลายรอบหลายแบบอยู่ค่ะนี่ บัดนี้ก็มาเก็บกันเลยจ้า นี่ก็แม่นตัวนี่ มื้อนี้ข้อยพ้อแต่ดอกบานๆ หลายพี่น้อง ข้อยอยากได้แต่ตุ่มๆ ล่ะจ้า โอ้ย ข้อยมาเซ็งแท้พี่น้องเอ้ย ข้อยหัวแต่ฮู้แต่เห็น เนี่ยจ้า เห็นบ่คะ เดี๋ยวเบิ่งอีกเทื่อนึง เห็นบ่คะ กิ่วเพิ่นสิบ่ฮอดขานั่น สิบ่ต่อกับขาเลยค่ะ ไปฮอดหม่องนั่นขอบๆ นั่น ก็หยุดแค่นั้นนะจ้า อันข้อยลืมเอากะต่าน้อยมา อยู่ในรถพุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยว่ามันข้อยยัดกระเป๋าแล้ว แล้วเบิ่ง นี่จ้า ตอนนี้ข้อยได้ส่ำนี้ล่ะ พ้อแต่ดอกบานอีกแล้วจ้า แล้วเบิ่ง ข้อยเปลี่ยนเกิบ เปลี่ยนใส่เกิบบูทอยู่ท้ายรถ ว่ามันหยิบกะต่าน้อยนำแล้วก็ยังลืมจนได้อยู่ ลืมเอาใส่กระเป๋าใส่เป้ นี่ข้อยก็อยากได้ตั้งแต่จุ่มๆ จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องนี่ จั่งแซ่บ เอ้า บานก็สิเอา เอาไว้ก่อน หาเทื่อหาบ่พ้อหลายจ้ะ อยู่ไกลๆ กัน ห่างๆ กันพี่น้อง เพิ่นบ่อยู่เป็นหมู่ใหญ่นะ เบิ่งนางนี่ลี้อยู่ใต้ใบไม้แห้งพี่น้อง ข้อยก็เหลียวเห็นคือเก่า เพราะว่าข้อยนั่งส่องจ้ะ ข้อยนั่งส่องเอา <laughs> เบิ่งอันนี้จ้ะพี่น้อง เกิดอยู่นำกันแหมนี่ เป็นจุ่มอยู่ เป็นกอ มันข้อยสิพาเบิ่งกกขาเพิ่น เบิ่งทางใต้ เห็นบ่จ้าเพิ่นน่ะ เบิ่งถุงขาเพิ่น ถุงเท้าเพิ่น เป็นกอเลย อย่างงามเลยจ้ะเพิ่นน่ะ โอ้ย ขี้เข็บน้อยแม่พี่น้อง เห็นบ่ว่างั้น โอ้ แต่บานๆ ส่วนหลาย บ่แม่นอันนี้ติที่เพิ่นว่าสีส้มๆ <laughs> ได้ยินแต่เพิ่นว่าสีส้มๆ จักส้มจั่งใดบุล่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้บ่แม่นส้มดอกเนาะ อู้ ดอกนี้งามจ้ะ ข้อยก็อยากพ้อแต่จุ่มๆ จั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง บักงามเลยพุ้นน่ะจ้า พี่น้องจ๋า ข้อยสิย้ำอีกก่อนเด้อค่ะ อย่าหนหวยกันเด้อ แม่แอ๋วหัวเถิกนี่ บ่แม่นว่าสิกินเห็ดป่าสุ่มสี่สุ่มห้าเด้อจ้า ข้อยก็บ่ทันได้อยากไปสวรรค์ไปนรกคือกันพี่น้อง ข้อยศึกษาดีซะก่อนเด้ มั่นใจเกินร้อยข้อยจั่งซิมเด้อจ้า ดอกนี้สมบูรณ์ดีจ้ะพี่น้อง แล้วเบิ่งจ้า พี่น้อง อันเทื่อแรก คลิปแรกที่ข้อยเฮ็ดไปที่เก็บเห็ดอันนี้ไปกินนะพี่น้อง ข้อยสิเว้าให้ฟังซื่อๆ จ้า ข้อยได้ซิมได้กินเพิ่นอยู่สองคำโคโล เป็นหยังวะติ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้า สิเว้าสู่ฟัง ก็ข้อยเอาเพิ่นไปหมกจ้ะพี่น้อง เก็บไปนะ ไปหมกใส่กันกับดอกหญ้าตั๊กแตนที่ข้อยเก็บอีกคลิปหนึ่งล่ะจ้า บัดทีนี้ บัดข้อยไปซิม โอ้ย ก็แซ่บอยู่ แต่ว่าขี้ดินพี่น้องเอ้ย ข้อยล้างบ่ดี มันหัดขี้ดินมาจ้า ข้อยเลยสู้บ่ไหว เลยบ่ได้กินต่อจ้อย เลยได้ซิมแค่สองคำเอง โอ้ย ข้อยเงือดหลาย ข้อยละว่าข้อยล้างดีอยู่ จั่งใดจั่งข้อยว่ามีขี้ดินพะนะ ต่อไปข้อยสิได้ผ่า ข้อยคือสิผ่าขาเพิ่นล่ะพี่น้อง ล้างดีๆ เอาบ่น้อนี่เนาะ อันนี้บ่เอาดอกละ เอาอยู่ต่อจ้ะ พ้อบานอีกแล้ว ข้อยเสียดายคักหลายพี่น้องเอ้ย ข้อยใส่เทิงอันเบคอน เทิงดอกหญ้าตั๊กแตนแหม รสชาติเพิ่นก็แซ่บอยู่ โอ้ย แต่ว่าขี้ดินนั่นแหล้ว ข้อยก็ว่าล้างดีอยู่ จั่งใดจั่งว่าขี้ดินเต็มอยู่ มันแม่นหญ้ากากซาก <laughs> อันภาษาบ้านข้อยเพิ่นก็สิเอิ้นว่าหัดขี้ดินเนาะพี่น้องเนาะ ยามเฮากินเห็ด เฮาล้างขี้ดินออกบ่ดี เพิ่นว่า โอ้ย หัด ว่าซั่นว่าหัดขี้ดิน <laughs> ข้อยจำได้นะว่า ได้หลายเติบแล้วเด้อนี่ แต่ว่าเพิ่นยังมีแต่ดอกบานๆ ไคแน่ข้อยมีถุงมาพี่น้อง ข้อยพกถุงตลอด มื้อนี้ละข้อยสิไปแก้โตใหม่เฮ็ดกิน ให้มันแซ่บๆ ล้างดีๆ ปาดออก ผ่าออกซุดอกแล้วค่ะ โอ้ย สอง ว้าย เบิ่งอันนี้พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งนี่นำข่อย ป๊าด เจ้าของตินะ เห็นบ่คะ แล้วเบิ่งทาก ป๊าด โตบักใหญ่เลย ขอซะค่ะ จะกินเถอะเจ้าไปกินอันอื่นไป ข่อยสิขอสองต้นสองดอกนี่ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ละเบิ่ง ละเบิ่ง คือคักคือแน่ คือเห็ดระโงกบ้านเฮาเนาะจ้า ละเบิ่ง ข้อยก็เลยเอิ้นเห็ดระโงกฝรั่งนั่นตั๊ว ดอกนี้นำข่อยจ้าพี่น้อง ยังมางามเถอะ จะตำ จะตำ เบิ่ง เบิ่ง ยับไม้ออก ขอช็อตงามๆ นะจ้า เพิ่นน่ะ โอ้ อย่างงามเลยจ้า โอ้ย งามคัก สะออนเนาะ แล้วเบิ่งมันหยังแมงหยังในหั่น จักจิ้งหรีด ข่อยคือเห็นนั่นคลิปแรกข่อยเก็บไป เรียกว่าแต่ดอกตุ่มๆ ซั่วสิไปฮอดบ้าน บานคือเก่าพี่น้อง <laughs> โดนหลายอะ เที่ยวนั่งเที่ยวลุก ข้อยละหน้ามืดพี่น้อง เพิ่นอยู่ห่างกันโพดจ้า มีหลายอยู่เด้อจ้าพี่น้อง เต็มโคกอยู่ เพิ่นยังอยู่ห่างกัน ตุ่มๆ ไปไสเบิดแล้วน้อ คือมีแต่บานแต่บาดนี่ ละเบิ่งอันนี้ มีลูกน้อย บ่เอาดอก น้อยโพด เอาแต่อันนี้ล่ะค่ะ อุ๊ย แม่กับลูก ได้หลายแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ขนาดป่าแห้งๆ จังซี่ก็ได้ จักหน่อยข้อยก็สิหาหม่องนั่งตัดถุงเท้าเพิ่นล่ะจ้า พี่น้องจ๋า สำหรับพ่อแม่พี่น้องคนใดที่เบิ่งคลิปก่อนข้อย ไอ้คลิปที่ข้อยเก็บเห็ดระโงกเนี่ยจ้า ก็สิจำได้เนาะค่ะนี่ ว่าข้อยเก็บเห็ดอันนี้ไปดอกหนึ่ง ที่ข้อยว่าเอาไปศึกษา เพิ่นว่าที่ข่อยว่าเพิ่นกินได้นะจ้าพี่น้อง โอ้ย อันนี้ข่อยว่ากินได้อยู่จ้านี่ ตามที่ข่อยศึกษามา พี่น้องเอ้ย พอแต่ข่อยเฮ็ดกิน โชคดีที่ข่อยบ่ได้กินเพิ่น ข่อยได้ซิมไปสองคำ ข่อยเอาใส่กันกะดอกเดียวหนึ่งเนาะจ้า เก็บไปมื้อนั้นน่ะ ข่อยสิเว้าสู่ฟัง ข่อยเอาใส่กันกับเห็ดระโงกหมกใส่กัน บัดนี้มันมีแต่ขี้ดินละจ้า ข่อยกินไปสองคำ ข่อยเลยได้เทถิ่มนะ บัดนี้มื้อลุนมาข่อยเลยเห็นอยู่ในเว็บไซต์เพิ่นว่าแบบนี้มันสิมีคู่เหมือนสีคือกันแบบนี้เลย แล้วกิน แล้วเพิ่นว่ามันมีพิษหลาย กินแล้วสิตายนะพี่น้อง บัดนี้ข่อยว่า ว้า ข่อยจำบ่ได้อันที่ข่อยเอาไปศึกษามันเป็นแบบใดน้อ ว่าซั่น บัดนี้ตามที่ข่อยเบิ่งคลิปเพิ่น เพิ่นเอาให้เบิ่งพี่น้อง รู้สึกว่าเพิ่นว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ย เห็นบ่คะนี่ นี่จ้า เห็นบ่คะนี่ ที่กระโปรงข้างล่างเพิ่นน่ะ มันสิเป็นเส้นเป็นเส้นจั่งซั้นน่ะจ้า ตามที่ข่อยศึกษา ถ้าข่อยเบิ่งบ่ผิดเด้นี่ ถ้าเป็นแบบนี้นั่น เพิ่นว่ามันกินได้ เห็นบ่คะ เป็นเส้นๆ เนี่ย หม่องกระโปรงเนี่ยจ้าเนี่ย เดี๋ยวข่อยสิชี้ให้เบิ่งเนี่ยจ้าเนี่ย เขาเอิ้นกระโปรงเห็ดนี่ แบบที่กินบ่ได้ กินแล้วตาย ที่มีพิษ เพิ่นว่ามันสิบ่เป็นแบบนี้ มันสิเรียบ มันสิเรียบไปเลย สิบ่เป็นเส้นๆ ว่าซั่นจ้า แต่ว่าจั่งใดก็ซ่างเถาะ มื้อนี้ยายแอ๋วสิบ่เก็บไปกิน พาเบิ่งซื่อๆ จ้า เพราะว่าถ้าบ่แน่ใจข่อยสิบ่เก็บอีกแล้ว ข่อยย้านข่อยไปสวรรค์นรก <laughs> บ่ทันได้อยากไปจ้า เอ้า ก็พาเบิ่งเท่านี้แหละจ้า อยากให้เบิ่งนำ เอาเสียบเพิ่นคืนไว้หม่องเก่า บ่ฮู้ว่าสิยังบ่ยัง อ่ะ บ่กล้ากินแล้วจ้า ย้าน อันนั้นแหว่งแล้วบ่เอาจ้ะ ปล่อยไว้ ป๊าด มางามแท้ ข่อยว่ามันข่อยสิบ่ได้พ้ออยู่หม่องนี้แบบนี้อีกพี่น้องเอ้ย ข่อยเคยมาเห็นเพิ่นตอนข่อยบ่ทันได้ฮู้จักนะ หลายหลายเต็มเดิ่นอยู่หม่องนี้ แต่ตอนนี้เห็นอยู่สามสี่ดอก <laughs> แต่ก็ดีใจเด้อค่ะนี่ แต่ดอกงามๆ เนี่ย เดี๋ยวสิเคลียร์หาใต้ใบไม้ ไปละ นี่อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวหาต่อจ้ะ เห็นบ่ ข่อยก็ว่าละตัวละนี่ ว่าสิมี มีหม่องใดอีก ใส่ละอีกอะ เพิ่นน่ะอีกอะ อย่าเหยียบเห็ดเด้อ นี่เอวเว้ย ข่อยก็ว่าแล้วว่าข่อยเคยเห็นออกหลายคือหยังนี่อยู่หม่องนี้นั่น ดีเด้อ ข่อยบ่เหยียบว่างั้น ให้มันฮอยเหยียบนะ นี่อยู่กลางแจ้งเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย แตกจ้อย แบตข่อยสิหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยสิได้ถ่ายต่อบ่นี่ มาพ้อดงเพิ่นตอนแบตสิหมดติข่อย เฮ็ดหลาย พี่น้องจ๋า เบิ่งสภาพเห็ดระโงกฝรั่งแม่ยายแอ๋วหัวเถิกมื้อนี้จ้า หัวหลุดหัวขาดไปทั่ว เทิงอันขี้ดินก็หลายคักพุ้นน่ะ เพราะว่าข่อยบ่ได้เอากะต่าน้อยข่อยมา ข่อยลืมไว้ในรถ คือที่ข่อยบอกแต่ทีแรกเริ่มต้นคลิปละจ้า ข่อยเอาใส่ถุงหิ้วแหม บัดทีนี้ข่อยก็สิตัดขาทำความสะอาดเพิ่นแล้วก็สิเมือบ้านจ้า แต่ว่าอันส่วนหลายที่บานๆ นะพี่น้องเอ้ย คือสิเอาบ่ได้ มุ่นแอะแยะไปหมดแล้ว จักว่าข่อยสิเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวข่อยสิพาเบิ่งนี่จ้า ข่อยสิเลือกเอาอยู่ ข่อยบ่เอาถิ่มเด้อพี่น้อง ถ้าบ่จำเป็นข่อยบ่ถิ่มเด้อ นั่นได้เก็บเพิ่นแล้วอะ แต่ว่าก็ถ้าเอาบ่ได้อีหลีก็ถิ่มเพิ่นไว้นี่ก็สิเป็นเชื้ออยู่ดอกหว่าเนาะพี่น้องเนาะ ย้อนลืมกะต่าน้อยละจ้า บัดทีนี้ยายแอ๋วหัวเถิกก็สิได้ขอลาไปเท่านี้ซะก่อนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่พากันมาเบิ่งคลิปติดตามซอยยายแอ๋วหัวเถิกช่องน้อยๆ เว้าหลายๆ ขอให้พากันอยู่ดีมีแฮง สุขภาพดีสุผู้สุคนจ้า ผู้ใดสิไปหาเห็ดป่าเก็บเห็ดป่าก็คอยศึกษาดีๆ เด้อจ้าพี่น้อง เป็นห่วงเด้อ โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ